วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อของทีมนะครับ ซึ่งผมว่า เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ โดยเฉพาะยิ่งคนที่ทำธุรกิจอยู่ วันนี้นะครับคนที่จะ ผมจะยกขึ้นมานะครับเป็นอาจารย์ของพวกเรานะครับ วันนี้มีอยู่หลายคนด้วยกันเลย วันนี้มีเมจิกจอห์นสันนะครับ วันนี้มีแดนนี่กาเซียนะครับที่เป็นผู้จัดการของ The Rock Dwayne Johnson นะครับ มีแบรนดอนดอลสันนะครับซึ่ง เอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่อายุ ยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็มี แบรดพาร์สเคลนะครับเป็น campaign manager นะครับของโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งเป็นคนจัดการเรื่อง digital marketing ให้กับทรัมป์นะครับจนกระทั่งได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาแบบพลิกความคาดหมายของคนทั้งประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็มารีโฟลิโอนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่โอปราห์วินฟรีกล่าวไว้ว่าเป็นผู้นำทางความคิดนะครับของคน gen ใหม่เลยนะฮะเป็นคน gen ล่าสุดต้องบอกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบแบบยักษ์ใหญ่มากๆนะครับของของโลกเลยก็ว่าได้ ผมไม่ทราบว่าท่านมี แนวคิดของการมีทีม เป็นยังไงบ้าง หลายๆคนนะครับรู้สึกว่ามันวุ่นวายเนอะกับการที่จะต้องทำงานร่วมกับคนอื่นเนอะแล้วก็ถนัดในการทำงานด้วยตัวเองคนเดียวมากกว่าสำหรับแนวคิดเรื่องการเป็นทีมเนี่ยผมว่ามันน่าสนใจมากๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่ปล่อยวางไม่ลงนะครับบางคนเนี่ยโอเคไม่อยากมีทีมเพราะรู้สึกว่าสะดวกสบายกับการอยู่ด้วยตัวเองคนเดียวแต่ในขณะที่คนบางคนเนี่ยมีทีมแล้วนะครับก็คืออาจจะจ้างคนเข้ามาช่วยทำงานที่คุณทำอยู่ณปัจจุบันแล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่ยอมปล่อยวางนะครับแล้วก็จะยังต้องลงไปใน detail ในการทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองเพราะรู้สึกว่าสิ่งใดก็ตามที่ทำด้วยตัวเองเนี่ยมันดีกว่าการปล่อยให้คนอื่นทำเสมอนะครับซึ่ง แนวคิดแบบนี้เราต้องเรียกว่าเป็นแนวคิดของซูเปอร์แมนนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำได้ดีที่สุดนะครับแล้วหลายๆคนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ว่าทีนี้สิ่งที่เกิดตามมาก็คือการเป็นซูเปอร์แมนนี่เหนื่อยอิบอายเลย เนาะเพราะว่าเราไม่สามารถไว้ใจให้ใครทำอะไรแทนได้นะครับเพราะเรากลัวว่าจะทำออกมาได้ไม่ดีแล้วเราจะเสียลูกค้าไปนะครับก็ ผมชอบคำนี้มากเลยนะครับในในงาน เท็น เอ็กซ์ เนี่ยมีการมีการใช้คำว่า micro manage อยู่เยอะมากนะครับ micro manage micro แบบที่มันแปลว่าจุลภาคเนี่ยนะครับ แล้วก็ manage ก็คือการบริหารจัดการนะครับเขาบอกว่าการ micro manage หมายความว่าการไปบริหารจัดการในเรื่องที่เป็น detail เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆที่มันจิ๊บจิ๊บจอยๆจิ๊บจิ๊บจอยๆเนี่ยนะครับซึ่งแง่คิดตรงนี้นะครับต้องบอกว่ามีสองคนที่พูดตรงกันเลยนะครับว่า take control but don't micromanage นะครับคนแรกพูดแบบนี้นะครับคนนี้คือ Magic Johnson นะครับเป็นนักบาสเกตบอลนะครับชื่อดังระดับโลกเลยที่ผันตัวเองมาเป็นนักธุรกิจนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจหลายต่อหลายอย่างด้วยกันนะครับก็ให้แง่คิดที่ว่าจง take control นะครับจงควบคุมทุกอย่างให้อยู่ให้ได้นะครับแต่ว่าอย่า micromanage อย่า micromanage แปลว่าอย่าลงไปจัดการในทุกๆ detail ของมันเพราะว่าคุณกำลังทำอะไรบางอย่างที่สิ้นเปลืองทรัพยากรของตัวเองมากเกินไปถ้าคุณกำลัง micro manage อะไรบางอย่างอยู่ นะครับคนที่สองเลยที่พูดในลักษณะเดียวกันเนี่ยก็คือแดนนี่กาเซียนะครับแดนนี่กาเซียก็คือผู้จัดการของเดเวนจอห์นสันนะครับ The Rock กล่าวไว้ว่า I don't need to run everything I just need to make everything right นะครับก็ตอกย้ำตรงนี้เหมือนกันนะครับว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องลงไป run ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองอะแต่ว่าเขาแค่มีหน้าที่ในการ make sure ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปอย่างถูกต้องนะครับดังนั้นมันหมายความว่าเขาก็ไม่ลงไป detail ในสิ่งต่างๆ โดยไม่จำเป็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่มันเป็นเรื่องที่มันสำคัญจริงๆนะแต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างนะเป็นเรื่องบางเรื่องที่มันสำคัญที่คุณให้ความสำคัญจริงๆเนี่ยคือมันอาจจะต้องลงไป micro manage บ้างนะครับ อย่างเช่น Grant Cardone นะครับซึ่งเป็น ผู้จัดงานงานนี้นะครับเป็นพระเอกของเราในงานนี้เลย เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาก็ไม่ micro manage ยกเว้นในเรื่องของการทำ marketing นะครับมี speaker นะครับที่เป็นนักธุรกิจนะครับออกมากล่าวไว้เลยว่า ถ้าเกิดจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำให้เป็นและทำให้เก่งที่สุดในบริษัทของคุณ ในขณะที่คุณเป็นเจ้าของเนี่ยก็คือการทำการตลาดให้เป็น เพราะการทำการตลาดเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดในธุรกิจ ว้าว เรื่องนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็แดนนี่กาเซียนะครับแดนนี่กาเซียตอกย้ำอีกประโยคนึงว่า no great things uh, no great no great things are done alone นะครับก็ไม่มีสิ่งยิ่งใหญ่สิ่งใดที่ทำสำเร็จได้ด้วยตัวคนแค่เพียงคนเดียวนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย จำเป็นจะต้องมีทีมจำเป็นจะต้องมีทีมนะครับ แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ย doing great things need great information and ten x accountability นะครับ การจะทำสิ่งใหญ่ ๆ ให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องได้ข้อมูลที่ยิ่งใหญ่ตามเข้ามาด้วยนะครับ แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องได้ ten x accountability คำว่า accountability เนี่ยเป็นคำที่เป็นคำภาษาอังกฤษนะครับที่หาคำแปลตรงตัวแบบเป๊ะๆในภาษาไทยได้ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ accountability หมายถึงความไว้วางใจได้นะครับ ไว้วางใจได้แบบในความรับผิดเป็นความรับผิดชอบในลักษณะที่เหมือนกับเชื่อมั่น ไว้วางใจและปล่อยวางให้คนคนนี้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีระดับนี้นะครับ ถึงแบบ สิบ เท่าเลยถ้าเกิดคุณต้องการที่จะทำการใหญ่ให้ประสบความสำเร็จนะครับ นั่นคือสิ่งที่แดนนี่กาเซียกล่าวเอาไว้นะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเมื่อตอนต้นนะครับ แล้วว่าแต่ว่าปรากฏว่าคนนี้ตอนที่ขึ้นมาบนเวทีเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในหัวใจผมแล้วผมชอบเขามากๆนะครับ นอกจากจะคือไม่ได้ชอบเขาในฐานะนักแสดงนะในที่นี้เพราะว่าคนคนนี้คือนักแสดงชื่อดังที่สุดคนหนึ่งของโลกนะครับ นั่นก็คือจอห์นทราโวลตานะครับจอห์นทราโวลตามางาน เท็น เอ็กซ์ ด้วยนะครับ แล้วก็มาให้แง่คิดที่แบบทรงพลังมากๆ หลายๆ สิ่งในงานจริง ๆ นะครับ แล้วก็คือต้องบอกเป็นผู้ชายที่เท่แบบคือเขา cool มากนะครับ ก็ตามสไตล์ของเขาอะเย็นๆ ชิลๆพูดไปเรื่อยๆ แต่ว่าคม เป็นคนที่คมมากๆนะครับในแทบทุกประโยคที่เขากล่าวมาจากปากเลยนะครับ จอห์นทราโวลตาเนี่ยคือโอเคเมื่อกี้แดนนี่กาเซียพูดถึงเรื่องออการทำจะจะทำสิ่งยิ่งใหญ่ให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยคุณจำเป็นจะต้องมีข้อมูลที่ยิ่งใหญ่ตามไปด้วยนะครับ สิ่งที่จอห์นทราโวลตามาตอกย้ำก็คือว่า คือการมีข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วเราจำเป็นจะต้องมีข้อมูลที่เพียงพอต่อการตัดสินใจ เวลาที่ใครพูดถึงจอห์นทราโวลตาว่าคุณสันนิษฐาน คุณ assume คุณคาดเดาว่าสิ่งสิ่งใดจะเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้อย่างนั้นยังไง คุณคาดเดาว่าจะเป็นอย่างนี้เหรอคุณถึงลงมือทำแบบนี้จอห์นทราโวลตาเขาจะบอกว่า I don't assume things คือเขาเป็นคนที่ไม่คาดเดาอะไรทั้งสิ้น เขาเป็นคนที่ไม่คาดคะเนอะไรทั้งสิ้น เพราะเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำล้วนต้องมาจากการมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่มากเพียงพอนะครับจอห์นทราโวลตาคนเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับเขาเขามีเครื่องบินส่วนตัวหลายลำมากนะครับมีหลายลำมากคือพูดออกมาแบบจะบอกว่าน่าหมั่นไส้ก็ไม่น่าหมั่นไส้นะเพราะออกมาดูน่าเอ็นดูมากนะก็คือมีอยู่ตอนหนึ่งที่แกรนท์คาร์ดอนถามจอห์นทราโวลตานะว่าทำไม you ต้องมีเครื่องบินหลายลำด้วยผมจำไม่ได้ว่ามีกี่ลำแล้วแต่เกินสิบลำนะครับ แล้วก็มีอยู่ตอนหนึ่งที่เขาไปเสนออะไรบางอย่างให้กับให้กับบริษัท โบอิงนะครับแล้วก็โบอิงก็บอกว่าเออเดี๋ยวถ้าเกิดทำแคมเปญนี้ได้เดี๋ยวยกเจ็ดสี่เจ็ดให้ลำหนึ่งนะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าจอห์นทราโวลตานี่คือแบบรวยขนาดไหนนะครับแล้วเขามีเป็นเป็นผู้ทรงอิทธิพลขนาดไหน นอกจากนั้นเขาเป็นนักบินด้วยนะครับเป็นนักบินด้วยเขาก็บอกว่าโอเคเขาไม่ assume things เขาไม่คาดเดาอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าเขาจะตัดสินใจโดย based on ข้อมูลที่มากเพียงพอแล้วนะครับอีกคนหนึ่งที่มาตอกย้ำตรงนี้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้ามาในงาน เท็น เอ็กซ์ นะครับแต่ว่าผมนึกถึงคำพูดของเขาเลยก็คือ Warren Buffett นะครับ Warren Buffett เขาบอกว่าจริงๆ แล้วการลงทุนเนี่ยมันไม่มีความเสี่ยงหรอกนะนะครับแต่ว่าการลงทุนที่มีความเสี่ยงก็คือการลงทุนที่คุณไม่มีข้อมูลที่มากเพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการมีข้อมูลที่มากเพียงพอเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นอ่ะย้อนกลับมานะครับการจะทำสิ่งใหญ่ให้ประสบความสำเร็จคุณจำเป็นจะต้องมีข้อมูลที่ยิ่งใหญ่ แล้วคุณจำเป็นจะต้องมีทรัพยากรที่ยิ่งใหญ่ แล้วแน่นอนว่าคุณไม่สามารถที่จะลงไป micro manage ในทุกๆ สิ่งทุก ๆ อย่างได้ คุณจึงจำเป็นที่จะต้องมีทีม แล้วการมีทีมเนี่ยนะครับมันสำคัญนะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือแดนนี่กาเซียกล่าวไว้ว่า คุณจำเป็นจะต้องสร้างทีมขึ้นมาครับ เพื่อให้คนไม่จำเป็นจะต้องทำสิ่งใดเลย ยกเว้นในสิ่งที่ตนถนัด เข้าใจคำพูดไหมครับ เขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับควรจะต้องทำแต่งานที่ตัวเองถนัดแล้วก็ทำได้ดีที่สุดเท่านั้น ไม่ควรจะทำอะไร ไม่ควรจะเสียเวลา ไม่ควรจะเสียทรัพยากรไปกับการทำอะไรที่ไม่ถนัด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงเป็นเหตุผลในการที่จำเป็นจะต้องมีทีม เพราะการมีทีมเป็นการที่จะอนุญาตให้คนเนี่ยได้ทำแต่ในสิ่งที่เขาถนัดเท่านั้นผมชอบมากนะครับ ผมว่าประโยคนี้คมคายมากๆจริง ๆ นะครับ ก็เห็นด้วยครับว่าการทำอะไรบางอย่างคนเดียวเนี่ยก็ทำให้เราสบายใจนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอยากไปได้เร็วไปคนเดียวนะครับ แต่ว่าอยากไปได้ไกลให้ไปเป็นทีมนะโอเคนะครับแบรนดอนเดลสันครับบอกว่า no great business were ever made with one person ไม่เคยมีธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ธุรกิจใดเลยที่ทำสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับแบรนดอนเดลสันเป็นคนที่นำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับตั้งแต่อายุ ยี่สิบเก้า นะครับยังไม่ถึง สามสิบ เลย ก็ต้องบอกว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากๆ คนหนึ่งของอเมริกาเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาจากแบรนดอนดอสันอีกก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับขึ้นมานะครับชื่อว่าแบรดพาสเกลนะครับ ผมเชื่อว่าพูดชื่อไปคนไทยอาจจะไม่รู้จักนักนะครับแต่ว่าเขาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ โอ้สำคัญมากนะครับตอนที่แบรนดอนตอนที่แกรนด์คาร์ดอนนะครับที่เป็น เจ้าเจ้างานเจ้านี้นะครับเขาบอกว่าบุคคลคนหนึ่งที่เขาจะเอาขึ้นเวทีก็คือคนที่ทำ marketing ให้กับโดนัลด์ทรัมป์นะครับเขาต้องรีบพูดดักคอเลยเพราะเขากลัวเสียงโห่จากคนอเมริกันมากนะครับเพราะว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นี่เป็นคนที่ ที่ต้องบอกว่าเป็นเป็น controversy ที่ยิ่งใหญ่มากคือขัดแย้งมากนะครับก็คือมีทั้งคนที่เกลียดและคนที่ชอบคือคนเกลียดเยอะมากอ่ะต้องพูดอย่างนี้ตรงๆนะครับจนต้องเอ่อแกรนด์คาร์ดอนจึงต้องออกตัวก่อนเลยตั้งแต่วันแรกเลยนะครับเขาบอกว่าคนคนนี้ทำ marketing ให้ทรัมป์นะแต่ว่าคุณอย่าคุณอย่าเพิ่งมีอคติไปเพราะว่านั่นคืออุปสรรคต่อการเรียนรู้ของคุณการที่คุณเกลียดเขาการที่การที่คุณมีมุมมองในทางการเมืองที่ไม่เหมือนกับเขาไม่ได้หมายความว่าคุณไม่สามารถที่จะเรียนรู้จากเขาได้โอ้ผมว่าประโยคนี้คมมากนะครับแล้วมันมันแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยนะครับการที่มีมุมมองลักษณะนี้ได้นะโอเคดังนั้นแล้วเนี่ย แบรนดอนดอสันนะครับเขาบอกว่าคือคือตอนที่เขาขึ้นมาเนี่ยเขาขึ้นมากล่าว กล่าวลบล้างข้อครหาข้อหนึ่งก่อนนะครับก็คือมันจะมี conspiracy theory หรือว่าข่าวลือหนึ่งนะครับออกมาเกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับบอกว่าการที่เขาขึ้นสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีได้เนี่ยเขาได้เพราะว่ารัสเซียเนี่ยแอบหนุนหลังอยู่แล้วก็รัสเซียเนี่ยแอบซื้อโฆษณาใน Facebook เพื่อทำการประโคมข่าวอะไรบางอย่างนะครับแบบลึกๆเป็นเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นการใส่ทางด้านจิตวิทยาเข้าไปทำให้ กลายเป็นว่ามันส่งผลดีต่อต่อทรัมป์มากๆจนกระทั่งมีคนโหวตให้ทรัมป์เยอะมากจนทำให้เขากลายเป็นประธานาธิบดีแบบพลิกความคาดหมายซึ่ง แบรดนะครับแบรดพาสเคลก็คือคนที่เป็นคนทำไอ้ digital marketing ให้กับทรัมป์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเป็น campaign manager นะครับของโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมากล่าวปฏิเสธตรงนี้บอกว่าอันนั้นไม่ใช่ความจริงนะครับอันนั้นไม่ใช่ความจริงความจริงก็คือว่าทรัมป์เนี่ยทำ digital marketing หนัก มากๆนะครับในการที่จะทำให้เขาขึ้นมาสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีได้นะครับคุณรู้ไหมครับว่างบที่ทรัมป์ใช้ไปในการทำ marketing ก่อนที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีคือ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาถูกต้องครับนั่นคือเงินประมาณ สามหมื่น ล้านบาทนะครับนั่นคือเงินที่ทรัมป์ทุ่มไปนะครับกับการทำแคมเปญของเขานะครับเพื่อทำให้เขาขึ้นมาสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับเวลาที่ทำงานเป็นทีมเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณจะสามารถทำแต่สิ่งที่ตัวที่คุณถนัดเท่านั้นนะครับแล้วก็งานงานหนึ่งที่สำคัญมากๆต่อการที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเนี่ยนะครับ เอ่อคือผมการที่ผมยก แบรดพาสเคลขึ้นมาก็คือแสดงให้เห็นว่าแม้กระทั่งทรัมป์เขาก็ต้องการทีมแล้วแล้วเขาสามารถที่จะผ่อนแรงได้จากการที่เขามีทีมอย่างใหญ่หลวงจริงแล้วสิ่งที่แบรดพาสเกลทำในฐานะที่เป็น campaign manager นะครับต้องบอกว่าเป็นนักทำการตลาดดิจิทัลที่ทรงพลังมากๆก็คือว่าเขา track นะครับทุกสิ่งทุกอย่าง คือเขาติดตามผลทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำลงไปเขาบอกว่าการ tracking เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งการทำ digital marketing ในปัจจุบันแล้ว Facebook ก็ยังคงเป็น เป็น สื่อที่ทรงพลังที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับก็บอกว่าสำหรับอเมริกาแล้วเนี่ย Facebook นี่คือเป็น สิบ เท่านะครับของทีวีฟรีทีวีในช่องต่างๆนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย Facebook จึงสำคัญแล้วก็สิ่งที่เขาทำกับ Facebook ตลอดคือเขา tracking ตลอดเวลาจริงๆนะครับในทุกๆการทำ marketing ของเขา การที่เขาทำแคมเปญให้กับทรัมป์เนี่ยขณะที่กำลังหาเสียงอยู่เนี่ยนะครับเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ย track ทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งมีข้อมูลที่เขาสามารถบ่งชี้ได้เลยว่า เวลาที่คนมาร่วมการชุมนุมเนี่ยเเพื่อฟังทรัมป์ปราศัยเนี่ยนะครับ ตอนที่หาเสียงเนี่ยนะครับ คนที่ซื้อหมวก คนที่ซื้อหมวก มีสิทธิ์ที่จะโหวตให้กับทรัมป์กี่เปอร์เซ็นต์เขาสามารถบอกได้ขนาดนี้แหละคนที่มาร่วมงานมีสิทธิ์โหวตกี่เปอร์เซ็นต์คนที่มาซื้อหมวกมีสิทธิ์โหวตกี่เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครก็ตามที่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในการเข้าร่วมการชุมนุม ซื้อหมวกซื้อนู่นซื้อนี่ยกธงถือป้าย สนับสนุนหรือว่าปรบมือหรืออะไรก็ตาม เขาสามารถบอกได้เลยว่าณขณะนั้นเนี่ยคนคนนั้นเนี่ย ใจเทไปให้กับทรัมป์กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้โห ต้องบอกว่านี่ทรงคุณค่ามากๆนะครับ สิ่งที่ได้จากคนคนนี้นะครับ แล้วเขาก็เลยบอกว่าดังนั้นแล้วเนี่ยการที่ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดี ไม่มีอะไรที่อยู่เหนือความคาดหมายนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากการคาดการไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีการ tracking อย่างแม่นยำและเขารู้เลยว่าเขาจะต้องทุ่มอีกแค่ไหน ในการที่จะทำให้ทรัมป์ประสบความสำเร็จจนกระทั่งเป็นประธานาธิบดีได้ได้ในที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือพลังของทีมของทรัมป์จริงๆนะครับ เอาล่ะนะครับ บุคคลต่อมานะครับก็คือมารีโฟลิโอนะครับมารีโฟลิโอเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจที่ชื่อว่า Business Folio นะครับมารีโฟลิโอเป็นคนคนหนึ่งที่ ยังเด็กมากนะครับ สาวมากๆจริงๆนะครับออตอนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาจำเป็นจะต้องสำเร็จให้เร็วนะครับ คนนี้เป็นคนที่เปลี่ยนแง่คิดอันนึงสำหรับผมมากๆนะครับ ที่ทำให้ผมรู้สึกว่า คือคือการสั่งสมประสบการณ์ให้เพียงพอก่อนค่อยประสบความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทฤษฎีที่ใช้ได้กับเด็กยุคใหม่อีกต่อไปแล้วนะครับมารีโฟลิโอเนี่ยตอนที่เขาอายุ ยี่สิบสามเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาล้มเหลวมากเพราะว่าเขายังไม่สำเร็จในธุรกิจสักที ซึ่งตลกมากนะครับคือสำหรับคนไทยเนี่ยยี่สิบสามเพิ่งเรียนจบหมาดๆนะเพิ่งหางานอยู่เลยเนี่ยบางคนยังหางานได้ไม่ได้บ้างเลยนะแต่มารีโฟลิโอบอกว่าไม่ได้ละคือขณะนั้นเขาจำเป็นจะต้องประสบความสำเร็จแล้วเขารู้สึกว่าเขา down มากที่เขายังสำเร็จไม่พอนะครับจนกระทั่งเอ่อตอนตอนนั้นคือเขาอยู่ Wall Street นะครับอยู่ Wall Street แล้วนะครับ Wall Street ไม่ใช่สถาบันสอนภาษานะครับแต่ว่าหมายถึงไอ้ Wall Street นี่คือ area ที่คิดที่เกี่ยวกับการทำทำตลาดหลักทรัพย์นะครับเกี่ยวกับหุ้นของอเมริกาเนี่ยแหละนะครับแล้วเขาก็ออกมาแล้วก็ตามหาความฝันของตัวเองจนสำเร็จเนาะคือคนคนนี้ แน่นอนว่าด้วยความที่เขาอายุยังยังยังประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับตอนนี้ผมเข้าใจว่าอาจจะประมาณประมาณ สี่สิบ แล้วมั้งนะครับคนนี้โอปราห์วินฟรีนะครับโอปราห์วินฟรีเนี่ยกล่าวไว้ว่าเขาเป็น thought leader of the next generation คือกล่าวขนานนามมารีโฟลิโอไว้เลยว่าคนคนนี้คือผู้นำทางความคิดของคน gen ใหม่ โอ้โห นะทรงพลังจริงๆนะครับสำหรับ Marie Forleo แล้วก็ Marie Forleo เนี่ยเขาขึ้นมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะครับในฐานะที่เขาเป็นโค้ชที่ปรึกษาทางด้านธุรกิจนะครับแล้วนอกจากนั้นเขายังเป็นแดนเซอร์อีกด้วยนะโอเคนะครับหลายสิ่งหลายอย่างมากเขาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการมีทีมการจ้างคนเข้ามาทำงานนะครับมารีเขาบอกว่าความล้มเหลวอันหนึ่งที่เขาประจักษ์ที่เขาประสบนะครับแล้วก็เขาก็ก้าวข้ามจนกระทั่งเป็นบทเรียนของชีวิตได้ก็คือว่า เวลาจะจ้างใครสักคนให้มาเป็นลูกจ้างของเราเนี่ย don't hire too fast ก็คืออย่าจ้าง เร็วเกินไป อย่าตัดสินใจเร็วเกินไป date to marry date to marry ก็คือเดทกันซะก่อนที่จะแต่งงาน ลองคบกันดูก่อนก่อนที่จะแต่งงานกันจริงๆนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือการที่จะหาส่วนผสมที่มันกลมกล่อมได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าสักแต่หาคนที่คุณสามารถจ้างเขาได้ในราคาที่ถูกที่สุดนะครับต้องต้องเข้าใจว่าคือคือคนความสำเร็จคนเก่งๆอ่ะคนเก่งๆมันมันไม่ถูกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ต้องพร้อมที่จะจ่าย ไม่ใช่พร้อมที่จะหาแต่สิ่งที่ถูกที่สุดเพื่อมาทำงานให้กับคุณตลอดเวลา ดังนั้นแล้วเนี่ยจึงยังถ้ายังไม่แน่ใจ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับยังไม่มีงบเยอะนะครับสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำได้ก็คือจ้างแบบ outsource นะครับจ้างแบบเป็นลูกจ้างชั่วคราวก่อนนะนะครับลองดูก่อนเพราะว่าการจ้างเป็นลูกจ้างชั่วคราวเนี่ยโอเคมันมีแง่ดียังไงนะครับการจ้างเป็นลูกจ้างชั่วคราวก็หมายความว่าเอ่อ คนคนนั้นน่ะเขาไม่ใช่เป็นพนักงานประจำของคุณ คุณไม่ต้องจ่ายค่าสวัสดิการอะไรให้กับเขาคุณไม่ต้องเอ่อคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องมีการจ่ายค่าเลิกจ้างในกรณีเอ่อการจ้างงานแล้วคุณเอาเขาออก หรือว่าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนะครับโอเคแต่ต้องดูสัญญาดีๆด้วยนะ อันนี้ต้องเตือนในฐานะทนายความนิดนึงนะครับว่าว่าการจ้างคุณที่ในลักษณะ outsource เป็นยังไง แต่ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ณปัจจุบันนะครับมันมีแอปพลิเคชันจำนวนมากนะที่ทำให้คุณสามารถจ้างงานคนแบบ outsource ได้จริงๆ ก็คือจ้างแบบไม่ต้องมาเป็นลูกจ้างประจำแล้วมันตรงนั้นมันชัดเจนมากๆ ลองไปหาดูได้นะครับ อย่างแอปอย่างพวก Fast Work พวกนี้เป็นต้นนะครับเขาก็จะทำให้คุณสามารถที่จะหาได้ว่ามีใครกำลังหางานชั่วคราว หางานแบบเขาเรียกว่าหางานแบบเป็นมือปืนรับจ้างอะนะทำให้คุณอยู่นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณรักคุณชอบเขาจริงๆก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นอย่างที่ Marie Forleo บอกนะครับ date to marry นะครับเดทกันก่อนที่จะแต่งงานกันนะครับแล้วก็จ้างฟรีแลนซ์ไปก่อนนะ Once find someone doesn't fit fire fast อีกประโยคหนึ่งที่ Marie Forleo พูดก็คือว่า สมมติว่าถ้าเกิดคุณจ้างใครเข้ามาแล้วนะครับ แล้วคุณพบว่า คุณพบว่าคนคนนี้ไม่เหมาะกับการทำงานให้กับคุณ ไม่เหมาะกับวัฒนธรรมองค์กรของคุณนะเห็นไหมเขาบอกว่าจะต้องเดทก่อนที่จะแต่งงาน บางคนคุณเอาเข้ามาแล้วปรากฏว่าเขาไม่เหมาะกับวัฒนธรรมองค์กรของคุณนะเขามีค่านิยมอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่อ่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณรู้ไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยการมีทัศนคติแย่ๆของใครบางคนในทีมเนี่ยสุดท้ายเนี่ยพาให้ตายกันไปหมดทั้งทีม นะสุภาษิตไทยนะครับปลาเน่าตัวเดียวทำให้ปลาเหม็นไปหมดทั้งข้อง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณเจอใครสักคนขึ้นมาที่เขาไม่เหมาะกับการอยู่ในทีมร่วมกับคุณ เอาเขาออกให้เร็วที่สุดเขาว่ากันว่าอย่างนี้นะครับนี่คือนี่คือธุรกิจนะครับผมกำลังพูดถึงธุรกิจจริงๆนะเอาเขาออกให้เร็วที่สุดเพื่อทีมของคุณจะได้ไปต่อได้ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ทำให้ ปลาทั้งข้องเน่าไปร่วมกันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมได้นะครับจากในแง่คิดของการสร้างทีม นะครับในแง่คิดของการที่คนจำนวนมากรู้สึกว่าอยากเป็นซูเปอร์แมนแล้วเขาทำอะไรได้ดีที่สุดอยู่เพียงคนเดียวอาจจะไม่อยากจ้างทีมหรืออาจจะจ้างทีมมาแล้วกลายเป็นว่าก็รวบงานไว้ทำคนเดียวอยู่ดีไม่แบ่งให้ทีมทำนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเหนื่อยกันไปจนตายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจงหาทีมที่ทรงพลังที่เก่งตราบใดที่ยังหาไม่ได้ก็เดทไปก่อนจ้างฟรีแลนซ์ไปก่อนจนกระทั่งได้คนที่คุณชอบที่สุดคุณค่อยเอาเขามาร่วมทีมกับคุณอย่างจริงๆจังๆต่อไปนะครับและนี่คือบทสรุปนะครับจาก เท็น เอ็กซ์ Growth Conference ในหัวข้อ การสร้างทีมนะครับผม Taksa Aura-ek นะครับขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามดูไลฟ์นี้นะครับทั้งดูอยู่ในขณะนี้เลยหรือแม้กระทั่งดูย้อนหลังก็ตามถ้าคุณรู้สึกว่าไลฟ์นี้เป็นประโยชน์นะครับแล้วอาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตใครบางคนได้ทำให้เขาเติบโตมากขึ้นทำให้เขาสามารถหารายได้ได้เพิ่มขึ้น ประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้น ขอให้แชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะครับคุณอาจจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนบางคนไปได้ตลอดกาลก็เป็นได้ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนานไปกับทุกย่างก้าวของการเติบโตขอบคุณและสวัสดีครับ